สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแรนดอมเราจะมาดูกันว่า ชีวิตหลังปีใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิคะว่าชีวิตหลังปีใหม่ของคุณเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของพวกคุณกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการ confirm ว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะ <coughs> ขอโทษค่ะ ขอดูอนุญาตครูครูบาอาจารย์ที่ปกป้องคุ้มครองคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ใบแรก ช่วยเหลือ ใบที่สอง ดวงชะตา <coughs> ฝันร้าย และไพ่ใต้สำรับคือเพื่อนค่ะ อืม ค่ะ จากไพ่นะคะ Auntie มองว่า อืม เป็นพลังงานของคนที่มีเพื่อนดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนรอบๆข้าง คอยสนใจและใส่ใจดูแลคุณมากๆเลย และตอนนี้โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ กำลังจะเปลี่ยนไปแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันใน ใน ใน ในเรื่องของหัวข้อนะคะ คุณที่เป็นคนที่มีเพื่อน เพื่อนรักค่ะ ไม่ใช่เพื่อนกินนะ อืม เพื่อนให้ความสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือ ให้ความจริงใจ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องวิตกกังวลใดๆ นอนไม่หลับนะคะ เพื่อนของคุณก็จะคอยเยียวยาจิตใจ คอยให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรเข้ามาก็ตาม เขาจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ อยู่เสมอ เป็นพลังงานของคนที่มีเพื่อนดีมากๆเลย อืม ค่ะ แล้วเรามาดูกันต่อสิคะว่า จากพลังงานนี้ของคุณ ชีวิตหลังจากปีใหม่เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะ มาค่ะ เรามาดูกันต่อนะ ว่าชีวิตหลังปีใหม่ คุณจะได้พบเจอกับเรื่องอะไร ใบแรก ทบทวนค่ะ อืม มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นพลังงานของการที่เมื่อสิ้นปี คุณก็จะมานั่งคิดใคร่ครวญดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสิ่งอะไรที่คุณจะต้องทำ มีสิ่งอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำบ้าง ใคร่ครวญทบทวนตรึกตรองเพื่อหาเป้าหมายของปีใหม่ อืม แล้วยังไงต่อคะ นะ ภูมิฐานแน่นอนค่ะ เป้าหมายของคุณก็คือ ความมั่งคั่ง การเงินที่ดีมากขึ้นกว่าปีเก่าที่ผ่านมา อืม คุณจะเริ่มวางแผน วางระบบ ระเบียบ การใช้จ่าย การเงินที่จะเข้ามานะคะ คุณจะเริ่มคิดไตร่ตรองเลย เรื่องการเงิน ให้มีระบบระเบียบ มีการเก็บออม มีการใช้จ่ายอย่างไร เพื่อให้เกิด ความมั่ง มั่งคั่ง คุณกำลังคิดถึงเป้าหมายของปีใหม่เลยค่ะ โอ้เยี่ยมมากพลังงานนี้ แล้วยังไงคะ ว้าว อำนาจ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงเนี่ย กำลังจะอยู่ในหัวของคุณนะคะ คุณกำลังคิด คิด คิดจัดการวางแผนระบบระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าจะทำอย่างไร เพื่อสร้างความมั่งคั่งนี่ค่ะ อัศวินเหรียญ และนี่คือ The Emperor ความมั่นคง โอ้โห แล้วยังไงคะ มาดูกันต่อค่ะ คุณจะเริ่มคิดระบบระเบียบเพื่อสร้างความมั่นคง และตอนนี้คุณกำลังตั้งเป้าหมาย และเป้าหมายของคุณจะสำเร็จไหมคะ ปีใหม่นี้คุณได้เริ่มตั้งเป้าหมายแล้ว เพื่อความมั่นคงในชีวิตของคุณนะ อืม ทรหดอดทน ฉับไว ว้าว ไม่ธรรมดานะคะ เยี่ยมเลย ฉับไว อืม จารกรรม อืม อืม ไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ อ๋อ ล่อลวง ล่อลวงหยุดนิ่ง อิสระ โอเค <coughs> ชีวิตที่คุณจะได้พบได้เจอในปีใหม่นี้ก็ตาม ตั้งแต่นี้นะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปในปีใหม่นี้เลยนะ คุณได้ตั้งเป้าหมายของคุณแล้ว และคุณก็เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมมากๆ เพื่อให้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้บรรลุความสำเร็จนะคะ และจะบอกให้ เป้าหมายของคุณก็จะบรรลุแบบฉับไวเลยเห็นไหมคะ พุ่งทะยานเลยค่ะ เพราะคุณตั้งมั่น ตั้งใจ คุณแน่วแน่ มากๆ ต่อให้จะมีใครก็ตามที่จะมาขวาง มากีดกั้น เพื่อให้เป้าหมายคุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่ยอมค่ะ คุณไม่ยอมแน่นอน คุณจะทำเป้าหมายของคุณได้สำเร็จ เพราะมุ่งมั่น คุณเป็นคนอดทน คุณเป็นคนแข็ง แข็งแกร่งค่ะ แข็งแกร่งมากๆ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้ว เป้าหมายของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะไม่ยอมให้ใครสิ่งใดมาทำให้เป้าหมายของคุณล้มโดยเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้นชีวิตใหม่ในปีใหม่นี้ คุณจะเดินด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ